สะเดาเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติที่ขมปานกลางนะครับ จะออกดอกก่อนฤดูนะครับพวกมอดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยชอบนะครับ ไม้สะเดา โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยกล้ามเบ้อเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกคนนะครับผมเคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Farm Fit นะครับซึ่งเป็นช่องที่ผมเนี่ยจะมาทำกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับภายในฟาร์มแห่งนี้นะครับที่ผมเนี่ยจะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับแล้วก็กิจกรรมที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับก็คือการปลูกต้นสะเดามันทวายนะครับ โอเคเราไปลุยกันเลย ครับเพื่อนๆแล้วสำหรับสะเดามันทวายนะครับพันธุ์ขาวผ่องที่ผมเลือกเอามาปลูกในวันนี้นะครับเป็นแบบกิ่งตอนนะครับเพื่อนๆซึ่งสะเดาเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติที่ขมปานกลางนะครับจุดเด่นก็คือจะออกดอกก่อนฤดูนะครับนิยมกินเป็นผักสดลวกจิ้มกินกับน้ำพริกนะครับแล้วก็เมนูเด็ดนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือน้ำพริกสะเดานะครับกับปลาดุกย่างหอมๆนะครับเพื่อนๆเป็นเมนูบ้านๆนะครับแต่อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับเพื่อนๆแล้วสะเดามันทวายเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับเหมือนกับสะเดาทั่วๆไปเลยนะครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับในพื้นที่ที่มีอากาศชื้นนะครับแต่เขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับเพื่อนๆยิ่งแล้งยิ่งออกดอกดีนะครับเพื่อนๆสะเดาพันธุ์เนี่ยเขาก็จะออกดอกเนี่ยในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับซึ่งสะเดาทั่วไปเนี่ยก็จะออกดอกช่วงเดือนธันวาถึงมกรานะครับพันธุ์เนี่ยเขาก็จะออกดอกก่อนแล้วก็สะเดามันทวายเนี่ยนอกจากที่มันจะมีรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ยขมน้อยนะครับสะเดาพันธุ์เนี้ยนะครับขายได้ราคาดีกว่าสะเดาทั่วๆไปนะครับเพราะว่าในช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยสะเดาทั่วๆไปเขายังไม่ออกกันนะครับก็จะขายได้ราคาดีกว่านะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมก็ซื้อมาประมาณสิบกิ่งนะครับปลูกประมาณสิบต้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับวิธีการปลูกก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะแกะแกะเนี่ย <laughs> เอาง่ายๆเลยครับแกะ แกะออกแล้วก็ ปลูกช่วงที่ผมปลูกเนี่ยก็จะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับฝนก็จะไม่ตกมากผมก็เลยจะต้องเอาน้ำมาลดเขาด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราปลูกกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าช่วงที่ผมกำลังปลูกอยู่ตอนนี้นะครับเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ฝนเขาก็จะขาดช่วงนะครับหรือก็แทบจะไม่มีฝนแล้วนะครับนอกจากที่จะต้องรดน้ำให้กับต้นไม้ที่ผมจะปลูกแล้วเนี่ยผมก็จะเอาน้ำมาใส่ไว้ในขวดนะครับซึ่งผมได้ตัดตูดแล้วก็เจาะเจาะส่วนฝาเนี่ยเพื่อให้เขาเป็นเนี่ยไอ้ขวดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าแทนสายน้ำหยดนะครับเพื่อนๆเขาก็จะค่อยๆซึมออกจากขวดไปมันก็สามารถทำให้ต้นไม้เราเนี่ยทนแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ตอนเรามาลดน้ำนะครับเราก็ลดน้ำใส่ขวดแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดู หลังจากที่ผมรดน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ในเครื่องผลิตน้ำหยดของเราแล้วนะครับผมก็จะเอาหญ้ารอบๆเนี่ยครับมาคุมโคนต้นเขาไว้นะครับเพื่อให้ดินเนี่ยไม่โดนแดดโดยตรงนะครับแล้วก็จะได้รักษาความชุ่มชื้นนะครับภายในดินไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ พอเราเอาหญ้ามาคุมเนี่ย มันจะทำให้น้ำในขวดเราไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆโอเค ครับสำหรับต้นสะเดานะครับก็ถือว่าเป็นผักนะครับ <laughs> เป็นผักยืนต้นนะครับที่น่าปลูกนะครับเพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แถมต้นสะเดาเนี่ยเขาก็มีความทนแล้งนะครับแล้วก็ใบสะเดาเนี่ยเขาก็จะมีสารสารในใบเขาเนี่ยก็จะเป็นสารที่กันแมลงโดยธรรมชาตินะครับเราจึงไม่ต้องมาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปรดน้ำใส่ปุ๋ยมันมากนะครับก็มันก็จะบ้าใบนะครับเพื่อนๆออกแต่ใบมาเต็มต้นไปหมดนะครับแล้วก็จะไม่ออกดอกมาให้เราเก็บผลผลิตนะครับเพื่อนๆแล้วส่วนเนื้อไม้นะครับของต้นสะเดานะครับก็เหมาะกับการที่เราเอาไปใช้ในงานก่อสร้างนะครับทำเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ทำเป็นเสาเนื่องจากไม้สะเดาเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะตรงนะครับแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปลวกมอดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยชอบนะครับไม้สะเดาโอเคเดี๋ยวปลูกกันต่อนะครับ ครับเพื่อนๆแล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ น่าเศร้าใจนะครับน่าเสียดายนะครับซึ่งก็มีต้นไม้ที่อยู่ในสวนป่าของผมนะครับได้ล้มนะครับโอ้โหเนี่ยต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆแถมล้มใส่ไร่ข้าวโพดด้านข้างด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งไม้ต้นนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ออยู่ในที่ของผมนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นต้นไม้หัวไร่ปลายนานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นกลุ่มๆแบบนี้ ก็คือเหตุผลที่เรียกว่าเป็นต้นไม้หัวไร่ปลายนานะครับเพราะว่าเออมันจะอยู่แบบยังไงอะอยู่ในโซนที่มีต้นไม้นะครับขึ้นกันหนาทึบนะครับมีไม้หลากชนิดนะครับอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับและตอนที่รถไถเขาไถที่เนี่ยเขาก็มักจะดันหินดันต้นไม้ดันอะไรเนี่ยมาสุมไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ก็จะเหลือไม้พวกนี้เอาไว้เป็นกลุ่มๆนะครับเนี่ย ในที่ของผมก็จะมีไม้ตรงนี้แล้วก็นี่ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมครับ ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นต้นไม้หัวไร่ปลายนานะครับเพื่อนๆสำหรับต้นนี้นะครับก็คือต้นสะเดานะครับนี่ ที่โค่นลงมานะครับ โอ้ ต้นไม่ใช่เล็กๆเลยน่าเสียดายมากๆนะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับ เขายังเหลืออีกเยอะเลย นี่นะครับเพื่อนๆสัตว์ในฟาร์มของเรานะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ปูนาครับโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยกล้ามเบ้อเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเหมือนกับว่ากล้ามเขาเนี่ยหายไปข้างนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองจับดูกล้ามเนี่ยเขาหายไปข้างนึงนี่กล้ามเบ้อเร่อเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยตรงรูเนี่ย เออเหมือนกับเขาว่าเหมือนกับว่าเขาโดนอะไรมานะครับเพื่อนๆเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่กันอยู่ตามธรรมชาติของเขานะครับ ปูนาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่กินใบไม้ใบหญ้านะครับกินพวกซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับหญ้าเน่าๆนะครับเขาแค่กินได้หมดนะครับเพื่อนๆโอเคกล้ามมาเริ่มเลย ครับโอเคครับเพื่อนๆก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการปลูกต้นสะเดาในวันนี้นะครับก็มืดเลยนะครับผมมาตั้งแต่ประมาณสักเกือบห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็จะมืดไวเป็นพิเศษนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับเพื่อนๆก็ต้นสะเดาเนี่ยก็จัดเป็นต้นไม้น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์แทบทุกส่วนเลยนะครับตั้งแต่ใบนะครับใบเนี่ยทำปุ๋ยดอกสามารถเอาไว้รับประทานได้นะครับผลเนี่ยก็เอาไว้ทำยาฆ่าแมลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนลำต้นนะครับสามารถแปรรูปเป็นไม้ไว้ใช้งานได้นะครับถือว่าได้ประโยชน์ในหลายๆด้านนะครับเพื่อนๆและสะเดาเนี่ยก็จัดเป็นพืชผักสมุนไพรนะครับที่สมาคมสมุนไพรแห่งประเทศไทยนะครับจัดว่าเขาเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่สมุนไพรอีกด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้นสะเดาเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่มีศัตรูน้อยมากนะครับใบของเขาแล้วก็เมล็ดของเขาผลของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีสารเคมีนะครับที่จะไปไล่พวกแมลงพวกนี้นะครับศัตรูพืชเนี่ยของเขาเนี่ยก็มีอยู่แค่ชนิดเดียวนะครับเพื่อนๆที่ผมสังเกตก็คือเป็นเป็นเพี้ยนะครับมันจะมากินในช่วงที่สะเดาเนี่ยออกดอกนะครับโอเคครับก็สะเดาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับแล้วก็ผมก็ได้เอามาปลูกแทรกไว้ในสวนป่าของเรานะครับเพื่อนๆโอเคครับยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Farm Fit ครับบ๊ายบายครับ ซึ่งไม้หัวไร่ปลายนาอย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นไม้ที่เขาขึ้นเป็นกลุ่มนะครับเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเงี้ยโอ้ กล้ามมาเริ่มเลย